มีที่หนีไปลูก
อืม
แต่มันก็ขี่ระเบิดระเบินก็พากัน เอาไปส่งลูกสมุน เนอะเป็นเหล้าอยู่ในนั่นแหละในเศษนั้น เขาให้อยู่ต้องเป็นอาทิตย์ซ่อมให้ได้
<coughs>
มันปั๊บตรงไหน
มาหนึ่งสองสาม สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ปะ โซตำส้มตำ ปลาร้าปลาร้านัวๆคือเก่า
เออส่ง
แล้วก็มี
แมสพี่มา
ถั่วงอก
อันนี้ก็ฟังเลย
ข้าวปุ้น
ความหมายเพราะว่ามัน
หน้ากูจะมืด
วันนี้แบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆผักไม่มีด้วย มาหนูนาหิวแล้ว น้ำนี่นัวมากเลยบอกเลย มีแต่ผักถั่วงอกอย่างเดียวเด้อ
แผลแล้วอ่ะ
แคบหมูด้วย
ยังหายใจอยู่
นี่
มันเป็นไรอ่ะ
10 บาทเพื่อนๆนี่อย่างเยอะ
มัน เป็นรูตอนแรกรูก็ใหญ่ที่นี่
กระเดิกจังหน่อยหนึ่งเด้อ
แล้วที่นี่เป็นหนอนแม่พี่ฉีดยาแล้วที่นี่แผลมันเริ่มฮุบแล้วนี่แมงวันมาขี้ใหม่พี่เอาน้ำล้าง
อร่อยมาก
แล้วพี่ก็ใส่เป็นเม็ด
ขนมจีนแถวบ้านอะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะหาย
แซ่บ
มันจะหาย
ใช้มือคือเก่าเด้อจ้ะ
เออ ใจมีที่หนีไปลูก หนีไปทางโน้น นั่นเลยแล้วแม่พี่เก็บแท้ๆไม่มีใคร
แซ่บ
แต่มันก็ขี่ระเบิดระเบินก็พากันขี่ไปไหนแต่ว่าหมอเก็บว่าหมอที่ประมาณว่าตัวลืมที่
ชอบมาก
ลืมแล้วนี่พี่ก็ต้องไอ้นั่นรอบนั่นลืมเป็นเดือน2 เดือน
วันนี้หนูนาขายที่
ว่าสั่น
บ้านด้วยจ้ะ กลับบ้าน
แยกน้ำจิ้มนี่เลย เอาไปส่งลูกสมุน อยู่ไหนกัน
อยู่บ้านนี่แหละชวนไปร้านไม่ยอมไปไม่มีเงินเลย
หนูนาไม่มีไมค์
ชวนไปไหน
ชวนลงไปเล่นตรงนั้นกัน
อ๋อ พากันกักตัว
เจียวเจ้าจังหน่อย
นอนเซ็งกันอยู่
แซ่บ
พากันแห้งเหล้าดอก
เป็นเหล้าเมาไม่เคย
ด่าเอาซะ
น้ำนัวมาก
บอกป้าป้าป้ามึงจะไปชักพูดหรือว่าไปกักตัว
สุดยอด
เนอะเป็นเหล้าอยู่ในนั่นแหละในเศษนั่นแหละแต่ว่า
เขาห้าม ไม่ให้ ออกจากห้องเดี๋ยวติดขึ้นมาเดี๋ยวพวกมึงก็โดนอีก
โดนด่า เขาให้อยู่ต้องเป็นอาทิตย์
อืม
เดี๋ยวมึงก็รู้ซื้อค่ะบอกอะไรหน้ามึง
ดูหน่อยทำยังไงวะ
ปลาร้าชัยภูมิคือก่อน
ให้ใครมาซ่อมให้ได้
มันปั๊บตรงไหนเคยเห็นอาโก๊บมาปั๊บอยู่แต่ว่าเขาปั๊บไม่เป็น
เขาปั๊มหัวออกตรงนี้ใช่ไหม
ทำแบบรีบๆ
เห็นไอ้ปั้มมันมางมหาอยู่
มันปั๊บได้อ่ะมันปั๊บให้มันไม่ให้ไฟมันไม่ลุกอ่ะ
อื้อหือ
มันโดนฝน
ก็ถัง หรือเตาอ่ะ
คิดว่าน่าจะเตา ไม่น่าจะปั๊บกระถาง
บรรยากาศร้านน้ำคือเรา
เตา
เตา
ร้อนมาก
มัน
ไม่ได้เอามา
ฮะ โอ้ คุณเหนื่อยก็เด็กน้อยหมูนี่บ่เฮ้ย
ซัด
ทำน้ำแดงให้หน่อยคุณนะ
เตาเดาดับ
อืม
ตอนตกเปอะเคยขับ
กระทะที่เสียเลยนี่มันไหม้ เริ่มไหม้แล้วมัน
ปลาร้า ปลาร้านัวๆ
ไฟมันลุก
ไฟมันแรง
อื้อหือ
แรงแล้วมันวิ่งรอบ เกี่ยงแขนไหม้พร้อม
น้ำแข็ง มันคือลุกค่ะ
น้ำแข็ง
ก็ยังวะ
มันไม่น่าเป็นก็โดนน้ำถ้าโดนน้ำมันไฟมันจะไม่ติด ปั๊บกระถาง
ร้อน
ถ้าเถาอะหรือถ้าเถามันหัวจ่ายมันน่าจะฟ้าตรงหัวแล้วตรงไอ้เนี่ย
ร้อนอย่างคัก
ตรงไอ้ที่มันกระจาย อะไรดูปากนะเปื้อนหมดแล้วนะ
เมียพี่โย ไง
ไม่เคยเห็นหน้า
ข้าวเช้ากินเที่ยง
ไอ้
ข้าวเที่ยงกินเย็น
มีอะไรที่มันมีเมียพี่หนุ่ม ว่าใช่ไหม
เมียพี่หนุ่ม
หนุ่มใหญ่
ทีมพี่ทีม
อืม
แซ่บ
เอาตังค์ไปไหน
เหมยแซ่บของแท้ว่ะ
เดี๋ยวรอเขามีก่อน
ปลาร้า โอ้ยหามเอ้ยทิ้งไม่ไป
ที่ปั๊มน้ำแดง10 บาท ไฟมันวิ่ง
นี่น้ำเปล่าหนึ่งมาเดี๋ยว คุณเออ
นั่งได้ไหมพี่ยังไม่ได้นั่ง ผูกให้ป่ามันนั่งไม่ถึง ย่านขาด
ได้เป็นไร
แซ่บมาก
ไอ้นั่นนะขาดแล้วไอ้ตัวห่วงมันขาดนะรู้
กินแบบ
เขาเรียกว่าไฟมันแรงมันลอย
น้ำนี่นัวนัวอร่อยนะไม่ใช่นัวแบบเค็มโดด
ที่ว่าจะเปิดดูใน YouTube ยังไม่ได้เปิดดู ว่ากระทะ แก๊สไฟมันลุกไฟมันฟู่
ถ้าลูกเลิกกระทะใบมันตัวรับมันเป็นก็นี่แหละก็หัวแก๊สนี่แหละ
แก้ ยังไง
ไปไหน
ดูไหมคะลูกชิ้น
น้องอยู่กับไผ่
ยืนไม่น่ารักเลย
แม่แจ๊กแม่
ทำไมอ่ะ
เท้าสะเอว
อยู่กับแม่จ๋า
แซ่บ ทั้งเพชรทั้งแสบแซ่บไปถึงสวง <laughs> การเป็นยูทูบเบอร์มันก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องโอเวอร์ไว้ก่อนใช่ไหม
เวอร์วัง ถ้าเวอร์วัง
อร่อยเกิน ขากล้องก็ไม่ได้เอามาไมค์ก็ไม่ได้เอามาทุกอย่างไม่ได้เอามาเลย แซ่บ ก้อยมันตำไทย
พี่น้องคือพี่น้อง
คืออย่างพักยังวะ
คือเป็นคนคนเดียว
เตาแก๊สไฟเป็นเปลวหม้อ เป็นเขม่าดำแก้ยังไงโด
หนูนาจิลาเลยเด้อจ้ะ มาทักทายสั้นๆเด้อ ถ้าชอบ โอ้ยหนอหาจิลาก็กระอื้อกระอากอย่างนี้ทุกรอบเลย
ให้ตั้มมาไปใส่
<laughs> ตกใจหมด เหมยใจเย็นนะคะเหมย
สาม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าแล้วก็ติดตามอีกทางช่องทางหนึ่งทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
อันนี้อินฟรา